ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงปืนลูกซองระบบ semi-automatic กระบอกหนึ่งสำหรับการใช้งานอเนกประสงค์ ไม่เลือกลูกและมีความทนทานนั้น หลายคนจะนึกถึงปืน Benelli M2 ครับ ซึ่งเป็นปืนที่มีใช้กันมานานแล้วนะครับ ระบบการทำงานของ M2 นั้นได้รับมาจาก Benelli M1 Super 90 ซึ่งใช้ระบบ Recoil แบบ Inertia ใช้หลักการแรงเฉื่อยของลูกเลื่อนในการปลดกลอนถอยหลังทำให้มีระบบการทำงานที่เชื่อถือได้ cycle การทำงานรวดเร็วและไม่เลือกลูกกระสุน ใช้ได้ทั้งลูกเบาและลูกแรงนะครับ เพราะว่าไม่ต้องพึ่งพาการใช้แก๊สดันลูกเลื่อนเหมือนปืนลูกซองออโต้ทั่วไปครับ สำหรับ Benelli M2 กระบอกที่เรานำมารีวิวในคลิปนี้เป็นรุ่นลำกล้อง 26 นิ้วนะครับ เจาะพอร์ตลดแรง recoil การที่มีลำกล้องยาวนั้นทำให้ม่านกระสุนที่ยิงออกไปยังคงเกาะกลุ่มกันครับ ซึ่งหวังผลการยิงได้ในระยะที่ไกลกว่าลำกล้องที่สั้นกว่าครับ เหมาะสำหรับใช้งานอเนกประสงค์ไม่ว่าจะเป็นเฝ้าบ้านป้องกันชีวิตและทรัพย์สินเข้าป่าล่าสัตว์ครับ และติดตั้งด้ามแบบ Pistol Grip มาให้ ซึ่งเหมาะมากสำหรับเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจเพราะทรงด้ามคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับตัวปืนสีดำทั้งกระบอกครับ น้ำหนักปืนเปล่าอยู่ที่ 3,355 กรัม ด้ามและกระโจมมือทำจากโพลิเมอร์ กระโหลกอลูมิเนียม และลำกล้องทำจากเหล็กยาว 26 นิ้ว เจาะพอร์ตลดแรง recoil ด้านหน้า 6 รูครับ ลำกล้องของ Benelli นี้ผลิตด้วยวิธี Cryogenic Treatment นะครับ ซึ่งเป็นการแช่แข็งลำกล้องที่อุณหภูมิต่ำมากๆนะครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงและทำให้โมเลกุลของเหล็กเรียงตัวกันหนาแน่น และยังเป็นการลดความเครียดของเนื้อเหล็กทำให้ลำกล้องของ Benelli มีความทนทานทั้งการใช้งานและรอยขีดข่วนมากครับ และรังเพลิงระบุขนาด 3 นิ้ว สามารถใช้กับกระสุนขนาด 3 นิ้วแมกนัมได้ครับ ที่ปากกระบอกสามารถเปลี่ยนโช้คได้นะครับสำหรับปืนกระบอกนี้มีโช้คติดปืนมาให้ 1 อันครับ เป็นขนาด Improved Cylinder ครับ ศูนย์หน้ายกสูงแต้มจุดขาวมีการ์ดสองข้างกันกระแทกเคาะปรับซ้ายขวาได้นะครับ ถัดมาบนกระโหลกมีราง Picatinny ยาวตลอดสำหรับติดตั้งกล้องเล็งครับ ท้ายสุดมีศูนย์หลังทรง Ghost Ring ปรับได้ 4 ทิศทางเลยครับ และมีการ์ดป้องกันใบศูนย์หลังเช่นกันครับ กระโจมมือหน้ามีขนาดเล็กเพรียวไม่อ้วน มีลาย checker กันลื่นรับกับฝ่ามือครับ เหตุผลที่ Benelli ทำกระโจมของ M2 ออกมาขนาดเล็กได้ก็เพราะว่าระบบกลไกของปืนกระบอกนี้เป็นระบบ recoil ไม่ต้องมีชุดลูกสูบแก๊สในกระโจมมือ จึงออกแบบให้มีขนาดเล็กจับถนัดมือได้ครับ ในส่วนของด้ามนะครับ ด้ามจะเป็น Pistol Grip วัสดุเป็นยาง มี checker ลายขวาง จับถนัดมือและไม่ลื่นครับ พันท้ายยาวตลอดเป็นชิ้นเดียวปรับระยะความยาวไม่ได้นะครับ บริเวณส้นพันท้ายมีแผ่นยางนิ่มๆรองกันกระแทกเพื่อดูดซับแรง recoil ครับ หน้าคันดึงลูกเลื่อนมีลาย checker แนวดิ่งครับ ทรงโค้งเว้ารับกับนิ้วจับดึงถนัดมือไม่ลื่น และเมื่อลองดึงลูกเลื่อนดูก็พบว่าระบบการทำงานลื่นไปหมดทุกชิ้นส่วนครับ สปริงต่างๆเซตมาเรียบร้อยไม่แข็งเกินไปจนต้องออกแรงดึงครับ ปืนกระบอกนี้มาพร้อมหลอดต่อยาวจุกระสุนได้ 9 นัด รวมกับในรังเพลิงอีก 1 นัดก็จะเป็น 10 นัดพอดีครับ การบรรจุกระสุนแบบพร้อมใช้งานโหลดลูกในรังเพลิงนะครับ จังหวะลูกเลื่อนค้างหยอดกระสุนเข้าทางช่องคายปลอกกระสุน กดปุ่มปลดลูกเลื่อนจะเป็นการโหลดกระสุนเข้ารังเพลิง จากนั้นหงายปืนและบรรจุกระสุนที่เหลือเข้าไปทางหลอดบรรจุใต้ลำกล้องแบบนี้นะครับ เมื่อบรรจุกระสุนเสร็จให้กดปุ่มเรียกกระสุนบริเวณโกร่งไกเพื่อให้กระสุนในหลอดปล่อยออกมารอในกระโหลกสำหรับนัดต่อไปครับ และนี่ครับหน้าตาของปุ่มเรียกกระสุนครับเป็นแผ่นเล็กๆอยู่บริเวณโกร่งไกด้านขวาครับโกร่งไกและโครงชุดลั่นไกทำจากพลาสติกครับ ด้านหลังไกจะมีปุ่มห้ามไกอยู่ในตำแหน่งที่กดใช้งานได้สะดวกดีครับ ใช้นิ้วโป้งกดปุ่มเพื่อห้ามไกและใช้นิ้วชี้ที่เหนี่ยวไกปลดห้ามไกและยิงครับ ไกปืนจะเป็นทรงเรียวโค้งหน้าไกเรียบ ชั่งน้ำหนักไกได้ 6 ปอนด์ครับ จังหวะ reset สั้นยิงต่อเนื่องเร็วๆได้ดีครับสำหรับระบบการทำงานของ Inertia นะครับ ลูกเลื่อนจะแบ่งเป็น 2 ชิ้นอย่างนี้นะครับ ส่วนหน้าหมุนได้ทำหน้าที่ขัดกลอนและมีสปริงอยู่ด้านในครับ เมื่อรังเพลิงปิดลูกเลื่อนทั้ง 2 ชิ้นนี้จะอัดติดกัน หัวลูกเลื่อนจะหมุนล็อกกลอนไว้นะครับ เมื่อยิงกระสุนออกไป ปืนทั้งกระบอกจะถอยตามแรง recoil ถ่ายแรงมาหยุดที่ไหล่ของผู้ยิง ตัวปืนหยุดแต่แรงเฉื่อยจะทำให้ลูกเลื่อนถอยหลังต่อ และดึงให้ลูกเลื่อนส่วนหน้าหมุน ปลดกลอนถอยตามและคัดปลอกกระสุนเก่าออกมาครับ เมื่อถอยหลังสุดแล้วสปริง recoil ในพานท้ายจะดันลูกเลื่อนกลับและป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าสู่รังเพลิงครับ ในการยิงทดสอบนะครับ ข้อดีของการยิงปืนลูกซองลำกล้องยาวก็คือม่านกระสุนจะหนาแน่นและไปได้ไกลครับ เท่ากับว่าเรามีระยะหวังผลที่ไกลขึ้น อันนี้คือม่านกระสุนของโช้ค Improved Cylinder ที่ระยะ 25 เมตรครับ นอกจากนี้นะครับปืนลำกล้องยาวยังมีระยะศูนย์หน้าหลังที่ยาวขึ้นทำให้เราเล็งได้ง่ายขึ้นอีกด้วยครับ รวมถึงลำกล้องยาว recoil ของปืนก็จะน้อยและไม่ดีดดิ้นเท่ากับปืนลำกล้องสั้นๆ และ M2 กระบอกนี้เจาะ port ลดแรง recoil มาอีก 6 รูทำให้ยิงได้อย่างสบายๆเลยครับ ยิงลูกแรงๆได้สบายมากเพราะการยิงกระสุนแรงๆที่มีแก๊สปริมาณมาก ยิ่งช่วยทำให้ port รูลำกล้องทำงานได้อย่างเต็มที่ เรียกได้ว่ายิ่งลูกแรงยิ่งนิ่งครับ และนอกจากนี้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ถนัดพานท้ายแบบ Pistol Grip ทางบริษัทปืนกรุงไทย Defense ผู้นำเข้าก็มีชุดพานท้ายแบบ Comfortech ให้เลือกเป็นออปชันอีกด้วยครับ ขอขอบคุณบริษัทปืนกรุงไทย Defense ผู้ส่งทดสอบ บริษัท Bullet Master บริษัทไทยอาร์มส์สนามยิงปืนกองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และอ่านบททดสอบ Benelli M2 26 นิ้วกระบอกนี้อย่างละเอียดโดยผม Phongpat Greeprom ได้ใน นิตยสารอาวุธปืนฉบับ 581 มีนาคม 66 และสั่งนิตยสารได้ที่ช่องทางเหล่านี้ครับ และอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องรีวิวของผมไว้เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดรีวิวปืนดีๆที่น่าสนใจครับ